สวัสดีครับ เอฟซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ นาคารวยทรัพย์ channel มาแล้วครับ ม้าสีหมอก ใบเรียงเบอร์ครับ ก่อนจะไปรับชมครับ โปรดฟังคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกคณาจารย์ มีเข้า มีหลุด ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ กับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 16 เมษายนครับ งวดที่แล้วครับ 1 เมษายนครับ ออก 669 687 ครับ หรือจะมาตัวเก่าครับ งวดนี้ครับ 16 เมษายนครับ 7667 ครับ ส่วนมากเลขมาคู่นี่จะมานำกันครับ ตามที่ดูย้อนหลังมาครับ เป็น 67 ได้ครับ สวยครับ ผมว่า 67 ม้าสีหมอกครับ มี 1 มี 4 มี 7 ครับ สองตัวมี 5 กับ 8 ครับ มาเบิ่งพรุ่งนี้รวยครับ โดยเฉพาะเลขบนครับ ถือว่าแม่นครับ โดยเฉพาะเด่นรองครับ มี 0 กับ 7 ครับ เด่นสุดคือ 7 ครับ ตัวเด่นมี 1 กับ 5 ครับ ที่ประกบมา เด่นเห็นชัด 7 ครับ กับ 0 0 กับ 7 ครับ คู่คี่กันครับ ต้องมีให้เห็นครับ มาเบิ่งสุดสายป่วนครับ เลขเด็ดอาจารย์ครับ ตรงนี้มาบ่อยสุดครับ ติดต่อกันสี่ห้างวดครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วนมากจะมาล่างครับ หรือจะเป็น 45 ได้ครับ หรือจะมานำกันสองตัวครับ 45 สายรูดสายวิ่งวิ่งได้ครับ เม็ดเดียว 4 ครับ เด็ดสุดครับ มาหลักร้อยงวดหนึ่งครับ นอกนั้นก็มาหลักสิบหลักหน่วยมาบนล่าง ส่วนมากจะมาล่าง มาเบิ่งอาจารย์บัญชาครับ มี 6 47 45 47 ครับ 31 81 61 ครับ มาเบิ่งคนสมองเพชรครับ สี่ตัวมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ มี 0 มี 5 มี 4 มี 7 ครับ มาเบิ่งข้อมูลล่างครับ มี 17 กับ 68 ครับ สำหรับคนสมองเพชรครับ ศาลเจ้าพ่อขุนครับ มี 4 กับ 5 ครับ 41 46 49 51 56 59 ครับ เลขแม่นยำตรงเพ็งครับ มี 4 มี 5 มี 7 ครับ 40 51 74 47 54 76 ครับ ส่วนตัวเดียวให้ 1 ครับ มาเบิ่งหวยตะเคียนทองครับ ถือว่าเด็ดใช้ได้ครับ พี่จะเอาชุดสายป่วนครับ เอา 4 มาจับใส่ครับ เอา 4 มาใส่กับหวยตะเคียนทองก็เป็น 45 40 ครับ 45 จะเป็น 50 ถ้า 5 บ่มา 0 มาเป็น 0 หยัง 09 01 03 06 ออกจะมา 0 นี่จะเป็นกลับหัวบ่ครับ 09 06 จะมาคู่กัน 50 เป็นไปได้เบิดครับ สำหรับหวยตะเคียนทองครับ สิงโตแดงครับ บนเข้ามาทุกงวดเพิ่นว่า ห้าตัวมาตัวครับ หรือจะมานำกันสองตัวได้ครับ มี 0 มี 1 มี 3 มี 6 มี 9 ครับ ส่วนล่างมี 3 มี 5 มี 8 ครับ 51 54 ถล่มเจ้ามือครับ งวดนี้ให้ 3 มาครับ 431 31 35 21 27 41 45 จับแบบนี้ได้ครับ 41 45 จะเป็น 1 12 11 15 มาเบิ่งซุปเปอร์เฮง เฮงสมชื่อครับ งวดนี้ให้ 4 บอกมาบนครับ เข้าบ่อยติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะครับ สำหรับซุปเปอร์เฮงครับ ถ้าจับใส่เป็นครับ เอาหลักร้อยครับ มา 10 หน่วยได้ครับ 04 01 สองตัวครับ 04 01 ครับ ส่วนนี้มี 54 กับ 58 ครับ เลขน้อย ถือว่าเลขน้อยสุดครับ มีแค่สี่ตัวครับ 04 01 54 58 ครับ ซื้อขนมกินได้ครับ สำหรับซุปเปอร์เฮงเฮงบอกมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ชนที่ 4 ครับ กับเจ้าพ่อปากแดงครับ ซุปเปอร์เฮง ถ้า 4 บ่มา จะเป็น 58 หรือจะเป็น 01 ครับ ถ้า 4 บ่มานะ ถ้า 4 มาจะเป็น 54 04 ครับ เจ้าพ่อปากแดงครับ มี 5 มี 7 มี 4 มี 1 ครับ 514 หรือจะเป็น 684 4684 ครับ มาเบิ่งเลขฟันธงครับ มี 2 กับ 1 ครับ งวดนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ 524 21 24 27 ครับ สำหรับเลขฟันธง มาเบิ่งอาจารย์ผู้เฒ่าครับ มี 61 64 68 01 51 81 ครับ สิงโตแดง เจ้าพ่อปากแดงมาแล้ว เลขแม่นยำครับ มี 50 54 57 สามโตครับ 250 457 ตรงนี้ก็ออกบ่อยนะครับ ชุดสามโต 746 ครับ งวดนี้จะเป็น 67 64 ได้ครับ 549 41 45 46 49 ส่วนล่างมี 11 13 17 10 ครับ มาเบิ่งคนชี้โชคครับ 819 ครับ งวดนี้ 1 กับ 7 ครับ จะมาคู่กันหรือจะมานำกันครับ เลขบน ถือว่าใช้ได้นะครับ คนชี้โชค แม่นครับ 05 01 51 08 58 ครับ เลขล่าง มาเบิ่งคนสู้ชีวิตครับ คนสู้ชีวิตมี 17 57 ครับ ส่วน 4 มี 41 44 48 เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ มี 4 มี 9 มี 1 มี 5 ครับ เด่น 1 รอง 5 ครับ สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนทอง จับใส่กันบ่ครับ 45 บ่ งวดนี้ 45 มาแรงครับ นี่ก็ 45 นะครับนี่ เด่น 1 รอง 5 นี่มี 4 นี่ก็มี 4 ครับ มี 5 46 ม้าสีหมอกให้มานะครับ 45 ครับ 47 15 สี่ตัวนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ต้องมีให้เห็นครับ สำหรับม้าสีหมอกครับ นับแต้มลงมา 543 567 54 47 67 ครับ 47 67 46 47 46 47 76 75 6 77 76 4 ที่จับมาก็จะเป็นหยังเนาะครับเนาะ 76 บ่ 76 47 46 75 อันนี้ก็จะเป็น 45 41 45 41 ชนกันหลายสำนักครับ ฟ้าลิขิตครับ มี 90 91 94 ครับ ส่วนล่างมี 70 74 มาเบิ่งอาจารย์หนูครับ เด่นบนมี 1 กับ 5 ครับ ชุดสามตัวครับ 74 56 หรือจะเป็น 15 มานำกัน งวดที่แล้วมาคู่กันเลยครับ ช่วงนี้บ่ค่อยออกปานใดครับ เลขชุดประกบคู่ครับ สำหรับอาจารย์หนู เลขเด่นก็ถือว่าใช้ได้ครับ เลขขาดประกบบ่ได้มี 2 นะครับ ชุดบนมี 2 มี 4 มี 5 ครับ มี 8 มี 9 ส่วนล่างมีเลขประกบ มี 1 มี 4 มี 5 มี 7 มี 8 ครับ ที่เด่นๆ นี่มี 24 25 14 15 54 55 นี่ก็ชนนะครับ 54 นี่จะมาตัวเก่าบ่ น่าลุ้นน่าติดตามครับ บางใบบางเรียงเบอร์ก็บ่อาจสามารถลงให้เอฟซีเบิ่งได้ครับ ติดแดง <laughs> ลงบ่ได้ครับ ก็ขอขอบคุณครับ เอฟซี ท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามารับชมมาติดตามครับ เรียงเบอร์อนันตโชคบ่ได้ลงแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชม นี่ครับ น่าลุ้นครับ 58 54 ครับ 04 41 ครับ สวัสดีครับ